วันนี้จะทำไส้กรอกตับให้พี่หมื่นอีกแล้วนะคะ เนื้อหนึ่งกิโลตับครึ่งกิโลเนื้อเอาเนื้อติดมันนะคะยาวสามชั้นใส่ลงไปเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยอันนี้หอมใหญ่ เนาะ อันนี้เอาเป็นออริกาโน่เครื่องปรุงของพิซซ่า เขาให้มาเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็ไม่มีอะไรมากเราก็ใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่รสดีแค่นั้นก็อร่อยแล้วแหละต้มให้มันเปื่อยนะคะ แล้วก็เอาไปบดใส่น้ำนิดนึง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปรุงอีกรอบก็ได้ เกลือ พอ ทีนี้ก็ใส่น้ำแล้วก็ต้มแล้วค่อยมาบดแล้วก็ค่อยชิมอีกรอบหนึ่ง ต้มไว้ก่อนนะเดี๋ยวล้างถ้วยล้างจานก่อน ทำอันนี้เสร็จก็ได้เวลาทำกับข้าวอีกพอดี คั้นส้มผัก ถอนมาไว้เมื่อวาน เนี่ยบีบอย่างนี้นะคั้นส้มผักบีบให้มัน น้ำมันออกให้หมดเลยน้ำขมๆมันนะให้เมือกมัน ต้นหอมหรือว่าอะไรเราก็ บีบ เดือดแล้ว อย่าใช้หม้อแรงดันต้ม มันจะได้เปื่อยไวๆ แล้วก็ไปล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ก็ใส่เกลือลงไป ใครชอบนัวๆก็ใส่ผงนัวไปได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้าไปชิมดูได้นะคะเพื่อนๆ ให้มันเค็มพอประมาณ อย่าให้มันเค็มมากนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำซาวข้าวนี่ เสร็จเรียบร้อย ชิมน้ำดูนะคะว่ามันเค็มหรือเปล่า มันพอดีหรือเปล่า ถ้ามันไม่พอดีก็ เติมเอานะคะ นี่เสร็จ อากาศหนาวๆก็สองสามวัน อากาศร้อนๆก็วัน วันหนึ่งวันสองวัน ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมันเปรี้ยวก่อนค่อยใส่ตู้เย็น ทีนี้ก็เอาไปบดนะคะ บดอันนี้ต่างหาก บดตับต่างหาก วันก่อนยายบดรวมกันมัน ไม่ละเอียด ตับมันไม่ได้ต้ม ตับบดดิบ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทีนี้ปั่นตับนะคะ ตับสดนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาใส่รวมกัน ทีนี้เขาก็ <coughs> เอาไปตั้ง ไฟ แล้วเขาก็ยัดไส้ แต่ยายไม่มีไส้ ยายก็ใส่ขวดไว้ นี่ก็มาทาขนมปัง กินนะคะ ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปที่เพื่อนๆ หมูสามชั้น หมูสันคอ แล้วก็ตับ บดรวมกัน มันก็มันๆไปแล้ว โอ้ใส่รสดีใส่ เกลือพริกไทยลงไป อาหารเด็กอาหารคนแก่ บ้านเรานะ ถ้าไม่มีฟันนะ เหมือนเด็กเหมือนกันนะนะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ไว้มันไม่มีขวดใส่เนาะ ขวดมันน้อย คราวนี้ทำเยอะกว่าคราวที่แล้ว พอดีมันเหลือ เอตับกับหมูมันเหลือแค่นี้ก็เลยทำ เยอะหน่อย ไว้ทาขนมปังกิน พอมันพอมันเย็นไปมันก็จับตัวเป็นก้อน พอมันไขมันมันจับตัวเป็นก้อนเนาะ พี่หมื่นเขาจะกินไอ้นั่น <coughs> ขนมปัง เลยทำขนมปังให้เขา ขนมปังทอด ปิดไว้ก่อน ไม่มี ไม่มีไม้ก็เอาขวดน้ำนี่แหละ อยู่เมืองนอกเอาขวดไวน์ อยู่เมืองไทยเอาขวดน้ำ ทำแบบอัตคัดอัตคัด ค่ะ มาทอดกับน้ำมัน แม่ใหญ่ก็เอาไปทาเนย ทาเนยกับกระเทียม ก็กินได้จ้า